ก็เรามานะครับคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับตัว การคิดฐานเงินเดือน หกสิบ เดือนสุดท้ายเนาะพี่หมอแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือหนึ่งคนมาตราสามสิบสามและอีกอันนึงคือมาตราสามสิบเก้านะครับวิธีการคิดง่ายๆเริ่มที่มาตราสามสิบเก้าก่อนนะถ้าคนที่ส่งเกิน หกสิบ เดือนหรือห้าปีคิดอย่างเดียวเลย สี่พันแปดร้อย เพราะว่าฐานเงินเดือนมาตราสามสิบเก้าคือ สี่พันแปดร้อย ส่วนคนที่ส่งไม่ถึง หกสิบ เดือนนะครับสมมุติว่าหลงเข้ามามาตราสามสิบเก้า หนึ่งปีก็คิดง่ายๆก็คือเอานะครับหนึ่งปีไปคูณ สี่พันแปดร้อย ฐานเงินเดือนมาตราสามสิบสามเท่าไหร่ก็ไปบวกแล้วหาค่าเฉลี่ยนะครับส่วนคนมาตราสามสิบสามจะยุ่งยากนิดนึงง่ายที่สุดก็คือคนที่ฐานเงินเดือนเกินเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาตลอดชีวิตก็คือฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับส่วนสมมุติคนที่ฐานเงินเดือนไม่ถึงก็ให้ไปดูที่กระปุกหมูนะครับส่วนคนรายวันรายวันดูยังไงรายวันก็ดูยากอีกเช่นกันนะครับแต่ว่ามันมีสูตรก็คือเอายี่สิบหก ไปคูณกับเงินเดือนขั้นต่ำนะครับแต่ก็ไม่แน่นอนนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยแต่ละเดือนแต่ละเดือนได้เงินเดือนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นทำยังไงเข้าไปดูในกระปุกหมูเช่นกันนะครับไปดูนะครับว่าคุณถูกหักเท่าไหร่นะถ้าคุณถูกหักห้าร้อยบาทเนาะในฐาน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่น คุณถูกหักหักหกร้อยบาทในฐาน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน คุณถูกหัก เจ็ดร้อยบาทนะครับก็คือเงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วถ้าคุณถูกหัก เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็คือฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นเองหวังว่าจะเข้าใจนะครับง่ายๆมีเท่านี้